เออ เออ เออว่าไปยัง โอ้หลายอยู่เนาะ ศิษย์เก่าหลายเลยแต่เตรียมกัน ซาซาก็นี่ได้หลายก็นี่ เตรียมเตรียมเตรียมกันโลกนี้ เออเอา ทุกคน เออพนมมือแล้วก็จับนั่นไว้แน่ก็ได้จับต้นบาทนี่เรียกก็ได้เอา พร้อมกันทุกคนทุกคน ถวายจตุปัจจัยและกองผ้าป่านำกันทุกคนทุกคนอ่าเชิญทุกคน เออเอาเอา พร้อมใจกันอ่าพี่นายเห็นมาคือเก่าได้พอ กันไว้กัน เอาเอา ตั้งใจพร้อมกันนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมานิมยังบันเต จตุปัจจยานิ สปริวลานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ จตุปัจจยานิ สปริวลานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ที่คารตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายผ้าป่า จตุปัจจัยกับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระสงฆ์ขอพระสงฆ์จงรับ ผ้าป่าจตุปัจจัยกับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพระเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ และความสุขแด่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลและนานเทิน สา ธุ สาธุเอาเอาไปไปเช่นได้เลยเอา เออเอายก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 เออ เออยกประเคนยกประเคนก็ได้เอาเอา เออ เอาอาจารย์นพุทธ
ครับขอเชิญท่านประธานกรรมการสถานศึกษานะครับถวายจตุปัจจัยพร้อมกับถวายผ้าป่า ไปพระยแสงเจ้าเอา ถาดผ้าป่าอาจารย์ผ้าป่าไปครับอาจารย์ยัด คุณครูท่านผู้อำนวยการคุณครูสมบัติคุณครูอมราครับ พร้อมแล้วประเคนเลยครับประเคนจตุปัจจัยเอาจานให้พระยเอาจานให้พระยัดประเคน สาธุ สาธุ สาธุลงทางคุณเด้อท่านท่านกำนันท่านนี่ลงทางโอ้เพิ่นเพิ่นเอาขึ้นให้แล้วอ่ะมาลงทางนี้ก็ได้ได้แล้วแล้วเอาบัดนี้เตรียมน้ำกรวด รับพรแล้วก็รับปลารับพรมอาตัวแทนรุ่นนะครับอยู่นั่งอยู่ตรงนี้แหละเดี๋ยวเรารับน้ำพระพรมปะพรมน้ำพระพุทธมนต์นะครับตัวแทนรุ่นนั่งอยู่ก่อนนะครับปะพรมน้ำพระพุทธมนต์แล้วค่อยไปลูบใส่เอาไปลูบใส่หมู ขันมันบ่เปียกก็เอาอันน้ำหงเทใส่แล้วก็ลูบลูบลูบจะได้มีกินนอกของ <laughs> อาเตรียมกรวดน้ำรับพรเด้อ อาเด้อท่าน พออาพอประมวลเด้อพอท้องใสอา คุณครูท้องใสคุณครูพร้อมคุณพ่อแสงอยู่เอ้ย มื้อนี้โรงเรียนเฮ็ดผ้าป่าเด้อ ให้ลูกศิษย์ลูกหามวลมวลทุกคนทุกคนปีหน้าจะได้หลายกว่านี้อีกสิบเท่า พอสิริโอ้ลืมพอสิริด้วย <laughs> ผู้คนเลี้ยงไปแล้วนะ <laughs> ครับกราบนิมนต์
สัญญา เมื่อกี้ ได้เป็นตัวแทนของคณะสงฆ์ในพื้นที่